วันอังคารที่ 7 กุมภาพันธ์ 2566 เวลา 11 นาฬิกา นางนงลักษณ์ ซุ้นหั้ว นายกเหล่ากาชาดจังหวัดหนองคาย ประธานแม่บ้านมหาดไทย จังหวัดหนองคาย มอบหมายให้นางทัศนาวัลย์ วิริยานภาภรณ์ รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดหนองคาย และสมาชิกชมรมแม่บ้านมหาดไทย มอบเงินช่วยเหลือ และสิ่งของอุปโภคบริโภค แก่ผู้ประสบภัย ว่าที่ร้อยตรี สุขุม ดลโสภณ นายอำเภอ อำเภอสระใคร ร่วมมอบสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นแก่ผู้ประสบภัย ณ บ้านที่เกิดเหตุ บ้านเลขที่ 36 หมู่ที่ 1 เป็นบ้านของนางเตรียมรัตน์ สุรคาย ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 1 ตำบลสระใคร อำเภอสระใคร จังหวัดหนองคาย โดยมีส่วนราชการร่วมลงพื้นที่เพื่อให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัย และให้กำลังใจปลอบขวัญเบื้องต้น มอบเครื่องอุปโภคบริโภค อุปกรณ์ในการดำรงชีวิต ถุงยางชีพ น้ำดื่ม สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดหนองคาย สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดหนองคาย สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดหนองคาย ศูนย์ฝึกพัฒนาอาชีพจังหวัดหนองคาย องค์การบริหารส่วนตำบลสระใคร โดยนายสมนึก รัตนคุณ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสระใคร ปลัดอบต.พนักงาน ข้าราชการ ชุดปฏิบัติการจิตอาสาภัยพิบัติประจำตำบลสระใคร กำนันตำบลสระใคร ผู้ใหญ่บ้านบ้านน้ำสวยหมู่ที่ 1 ผลการดำเนินงานเป็นไปตามวัตถุประสงค์ด้วยความเรียบร้อย เป็นการบำรุงขวัญและกำลังใจช่วยเหลือประชาชนที่ประสบสาธารณภัยเบื้องต้น
ครับก็กับผมว่าที่ร้อยตรีสุขุม ดลโสภณครับนายอำเภอสระใครสำหรับวันนี้บ้านผู้ประสบเหตุอัคคีภัยในครั้งนี้เป็นบ้านของท่านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครองหมู่ที่1ครับชื่อท่านผู้ช่วยเตรียมรัตน์สุรคายวันนี้ได้รับผลกระทบในเรื่องของอัคคีภัยอำเภอได้พิจารณาให้ความช่วยเหลือในเบื้องต้นทั้งในส่วนของการแจ้งเหตุด่วนเหตุร้ายนะครับรายงานสาธารณภัยเพื่อให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่รับผิดชอบได้พิจารณาให้ความช่วยเหลือตามระเบียบของทางราชการในส่วนของอำเภอเองก็ได้รายงานไปที่สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดหนองคายเพื่อพิจารณาให้ความช่วยเหลือตามระเบียบของทางราชการรายงานเหล่ากาชาดจังหวัดหนองคายไปโดยท่านนายกเหล่ากาชาดคุณแม่นงรัก ซุ้นหั้วนะครับก็วันนี้ท่านได้มอบหมายให้ท่านรองนายกเหล่ากาชาดนะครับคุณแม่ทัศนาวัลย์ วิริยานภาภรณ์และคณะได้มามอบเครื่องอุปโภคบริโภคและเงินช่วยเหลือผู้ประสบอัคคีภัยในครั้งนี้ในส่วนของอำเภอเองนะครับได้ประสานภาคีเครือข่ายที่สำคัญผู้มีจิตอาสาสำคัญโดยเฉพาะท่านผู้ใหญ่บ้านท่านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านจิตอาสาพระราชทานในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เข้ามาปลอบขวัญมาทำความสะอาดมาช่วยเหลือให้กับผู้ประสบภัยนะครับเพราะนั้นในส่วนต่อไปทางผู้ใหญ่บ้านก็จะได้ประกาศประชาสัมพันธ์ในการขอรับสิ่งของบริจาคเครื่องอุปโภคบริโภคในการช่วยเหลือผู้ประสบเหตุในครั้งนี้อำเภอเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจครับจะประสานการปฏิบัติไปทุกส่วนราชการทั้งภาครัฐและภาคเอกชนในการให้ความช่วยเหลือสนับสนุนนะครับปัจจัย 4 เครื่องอุปโภคบริโภคและเงินปัจจัยต่างๆที่จะได้มาซ่อมแซมบ้านมา ดูแลในเรื่องที่อยู่อาศัยที่ได้รับผลกระทบในครั้งนี้ครับต้องกราบขอบพระคุณทุกหน่วยงานที่ได้สนับสนุนทุกหน่วยงานที่มีจิตเมตตาในการมาช่วยเหลือในครั้งนี้นะครับเราก็คาดหวังว่าเหตุภัยครั้งนี้จะได้เป็นสิ่งสำคัญอุทาหรณ์สำคัญที่จะได้ให้ผู้คนได้ป้องกันและเฝ้าระวังไม่ให้เกิดเหตุเหล่านี้ขึ้นในอนาคตต่อไปครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับผมสมนึก รัตนคุณนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสระใครวันนี้ในนามผู้นำท้องถิ่นนะครับก็ได้มาร่วมนำสิ่งของมาบริจาคเบื้องต้นนะครับบ้านของผู้เสียหายในวันนี้นะครับในพื้นที่อบต.สระใครของเรานะครับก็คือผู้ช่วยเตรียมรัตน์ สุรคายนะครับอันนี้ก็พร้อมหน่วยงานราชการทุกภาคส่วนนะครับได้ลงมาช่วยกันเพื่อบรรเทาทุกข์เบื้องต้นก่อนนะครับในนามของท้องถิ่นนะครับเราก็จะได้หาช่องทาง ที่ช่วยเหลือต่อไปนะครับในวันนี้ขอแสดงความเสียใจกับเจ้าของบ้านด้วยนะครับที่เกิดอัคคีภัยในครั้งนี้นะครับก็ขอขอบคุณและเสียใจเป็นอย่างสุดซึ้งในนามอบต.สระใครด้วยครับขอบคุณครับ
ค่ะในส่วนของทีมพม.หนองคายนะคะก็คือเป็นผู้แทนของพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดหนองคายนะคะมามอบสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคนะคะแล้วก็ช่วยเหลือสงเคราะห์เบื้องต้นก่อนนะคะสงเคราะห์ครอบครัว 3,000 บาทนะคะในส่วนของผู้บาดเจ็บนะคะซึ่งเป็นภรรยาของผู้ได้รับความเสียหายนะคะเราก็จะติดตามให้การช่วยเหลือเยียวยานะคะทั้งด้านจิตใจแล้วก็ในส่วนของสภาพที่อยู่อาศัยก็จะได้ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะในการให้ความช่วยเหลือนะคะส่วนเด็กนะคะซึ่งอายุ5ขวบนะคะเราก็จะประเมินดูว่าคุณยายสามารถเลี้ยงดูไหวไหมนะคะถ้าไม่ไหวเราก็จะประสานส่งต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการให้ความช่วยเหลือต่อไปอะค่ะ
สระใคร .com รายงาน สนับสนุนข่าวโดยหจก.ราชามุ้งจีบ มุ้งจีบ มุ้งม้วน มุ้งลวด รางวัลระดับอาเซียน บริหารงานโดยคุณวีรยุทธ์ลูกอิน โทร 0811720320 แก้วเจริญการช่าง จำหน่ายวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างครบวงจร อิฐ หิน ดิน ทราย เหล็ก ปูน กระเบื้อง อุปกรณ์ไฟฟ้า สีทาบ้าน เสา ท่อ น้ำดื่มแพ็คบรรจุขวด และอื่นๆอีกมากมาย มาที่นี่ครบจบในที่เดียว สาขาสระใครโทร 0862185194 น้ำดื่มกันตา น้ำดื่มของชาวสระใครสะอาดปลอดภัย ใส่ใจทุกขั้นตอนการผลิต บริหารงานโดยดร.เสน่ห์ สุวิธรรมมา พร้อมบริการจัดส่งในเขตพื้นที่อำเภอสระใครและพื้นที่ใกล้เคียง โทร 081-799-5713 เกิดที่สตูดิโอ รับผลิตสื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ครบวงจร โทร 098-569-0026